สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญกันอีกเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้ก็มีรถเข้าใหม่ครับเป็นยันม่า สามสิบเก้า แรงนะครับผมพร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับพี่น้อง ก็เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับผม ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ สามพัน สามพันหกร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงครับพี่น้อง เครื่องดีเกียร์ดีครับพร้อมใช้งานครับพี่น้อง มาพร้อมกับอุปกรณ์ สาม ชิ้นครับ ใบมีดผานโรตารี่ครับผม สภาพเดิมทุกจุดครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็ราคาก็สามารถต่อรองกันได้นิดหน่อยครับ พร้อมส่งนะครับผม สองแสนห้าหมื่นบาทพร้อมส่งครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพา ไปชมโรตารี่นะครับเนาะ นี่ครับโรตารี่ สภาพก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใบ ผู้ใดอยากได้รถราคาย่อมเยาเนาะ เอาไปไว้ใช้งาน ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ บริการจัดส่งถึงที่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ